พ่อแก่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับแห่งสายปู่ศรีนวลกันสถิตนะครับยุคตั้งแต่รัชกาลที่6นะครับพ่อแก่เศียรนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากครับปัจจุบันนี้อยู่กับพระอาจารย์เต๋าวัดสุวรรณเจดีย์นะครับจังหวัดอยุธยาครับสืบสายวิชามาทางสายลิเกนะครับโดยเฉพาะครูลิเกดอกดินก็มาทางสายนี้นะครับเรียนกับครูบาอาจารย์ในสายนี้ครับ
ชวดอ่ะ
อันนี้คือครูลิเกดอกดินอ่ะได้ใช้บูชาเลย
ดอกดินน่ะมาเป็นศิษย์ชวด
เหรอ
อืม
แปลว่าท่านเรียนหลายที่เรียนวิชาพวกเสน่ห์อ่ะ
อ่า ชวดผมว่าเขาตาผมเขาเล่ายังไงสอนกันมายังไงเนี่ยประมาณเนี้ย
แล้วเสียงนี้ที่พระอาจารย์บอกว่าต้องต่อกันแล้วก็ต้องเอาผงอัฐิ
เนี่ยรับสืบกันนามสกุลเสียนี้
ต้องเอาทางสายเลือดใช่ไหม
ก็รับกันมาสายเลือดอ่ะ มีคนมาขอซื้อหลายรอบท่านก็ไป
โหท่านไปฝันหรืออย่างนี้เหรอ
บ่าวยกลงจากบ้านไปแล้วเขาเล่ากันนะ
ครับ
แต่พอ ตาผมเสียเนี่ยก็หลวงปู่เสงี่ยมดูแลต่อมา
อาจารย์สนิทนะปู่ศรีนวลก่อนเนี่ย
ครับ
ปู่ศรีนวลโอ้คือปู่ศรีนวลเนี่ยท่านเป็นลิเกในวังได้ไหม ตอนนั้น
ป้าเป็นลิเกชาวบ้าน
ชาวบ้าน
แล้วท่านเล่นชอบเล่นวิชา เขาเล่ากัน เล่นวิชาแล้วหลวงปู่เสงี่ยมคนเล่าให้ฟังอ่ะ
ครับ แล้วก็นับถือเศียรศีรษะพ่อแก่องค์นี้
ใช่ใช่
อันนี้ท่านมีชื่อไหมหรือว่าก็เรียกกันพ่อแก่
ก็เรียกพ่อแก่เรื่อยมาเลย
หรอ โอ้สุดยอดเลยองค์เนี้ย พ่อแก่ครูแรงนะครับปัจจุบันนี้อยู่กับ พระอาจารย์เต๋าแห่งวัดสุวรรณเจดีย์นะครับสืบสานมานะครับ